เรียบร้อยนะครับผมก็เป็นอันเสร็จกับเมนูผัดกระเพราเนื้อพริกแห้ง เป็นเนื้อติดมันนะครับผมหั่นเป็นชิ้นๆ ปรุงแซ่บๆตามที่เราต้องการเลยนะครับทำยังไง สองนาทีเท่านั้นไปดู
ก่อนชอบคลิป อย่าลืมกดติดตามให้ลูกถ่ายแม่ทำด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีครับสวัสดีวันนี้ลูกถ่ายแม่ทำนะครับเราจะมาแจกสูตร ผัดกระเพราเนื้อนะฮะอันดับแรกก็ต้องใส่น้ำมันลงไปนะครับผมตามด้วยพริกแห้ง กับกระเทียมโขลกตามชอบได้เลยนะครับ พริกแห้งผมใช้วันนี้ประมาณสิบสองเม็ด กระเทียม หัวหนึ่งพอดี ใส่เนื้อลงไปครับเป็นเนื้อติดมันนะครับส่วนไหนก็ได้นะครับ หั่นเป็นชิ้นพอดีคำ ผัด ผัดให้หอมเลยนะครับผม เติมน้ำสะอาดเล็กน้อย ปรุงรสนะครับ ด้วยซีอิ๊วดำ หนึ่งช้อนชานะครับ น้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะนะครับผมใครจะใส่เป็นเกลือป่นก็ได้นะครับ น้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ตัดหวานด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อยนะครับผม ใครที่ไม่ชอบหวาน ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ เราปรุงเอาที่เราชอบนะครับผม พริกหนุ่มหั่นแฉลบนะครับผมใครจะไม่ใส่ก็ได้นะครับตามด้วยใบกะเพรานะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับผมก็เป็นอันเสร็จ ปิดแก๊สตักใส่จานพร้อมทานได้เลยนะครับ อืม ใครจะทอดไข่ดาวไข่เจียว สุดแล้วแต่เลยนะครับ กะเพราเนื้อก็ทำง่ายๆแบบนี้นะครับไม่ได้ยากอะไรเลยนะฮะ ดูเนื้อติดมันดูสิโอ้โห เวลาเคี้ยวไปดังกรุบกรุบโปดท้อ ฟิน ชอบกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับแนะนำเมนูเข้ามาได้เลยนะจ๊ะที่รักจ๋า วันนี้ลูกถ่ายแม่ทำก็คงต้องลาไปก่อน ร่ำรวยถูกรางวัลที่หนึ่งทุกคนสวัสดีครับ